ครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาแนะนำตัวของ Back Support ยี่ห้อ Delight นะครับรุ่น Economy นะครับราคาประหยัดสำหรับทุกๆท่านเลยนะครับผมหากท่านไหนกำลังมองหาตัวของ Back Support นะครับที่ช่วยในการป้องกันแล้วก็บรรเทาอาการปวดหลังที่เกิดจากกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการขับรถหรือว่าการนั่งทำงานเป็นระยะเวลานาน หรือแม้แต่การยกของหนักนะครับตัวของ Back Support ยี่ห้อ Delight เนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน นะครับผมซึ่งตัวของ Back Support Delight Economy เนี่ยมีทั้งหมด ห้า ไซส์หลักๆด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ไปจนถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลยนะครับผมอย่างตัวที่ผมใส่อยู่จะเป็นตัวของไซส์ L นะครับซึ่งรอบเอวจะอยู่ที่ สามสิบสอง ไปจนถึง สามสิบแปด นิ้วนะครับอย่างผม สามสิบสี่ นิ้วก็คือสามารถใส่ได้สบายเลยนะครับเพราะว่าตัวของเนื้อผ้าเนี่ยเขาเป็นตัวเนื้อผ้า elastic นะครับผมมีความยืดหยุ่นเหมาะกับสรีระของผู้ที่สวมใส่นะครับผมแล้วก็ตัวของผ้าเนี่ยยังมีรูระบายอากาศนะครับผมเวลาที่เราทำงานในพื้นที่ร้อนๆนะครับอย่างเช่นประเทศไทยเนี่ยมีอากาศที่ร้อนนะครับอาจจะมีเหงื่อออกตัวของรูระบายอากาศเนี่ยก็สามารถที่จะระบายอากาศในส่วนของอากาศร้อนแล้วก็เหงื่อทำให้เวลาสวมใส่เนี่ยไม่เกิดการระคายเคืองนะครับผมตัวของแกนนะครับผมผลิตจากโพลีโพรพิลีนเรซินนะครับผมซึ่งจะช่วยในการพยุงหลังของเราไว้ไม่ให้ตัวของกระดูกสันหลังเนี่ยผิดรูปนะครับผมในการทำงานซึ่งเป็นสาเหตุในการเกิดอาการปวดหลังนะครับตัวของตีนตุ๊กแกนะครับผมสามารถแกะถอดได้มากถึง เจ็ดพัน ครั้งเลยทีเดียวนะครับผม สามารถแกะถอดแกะถอดได้เป็นระยะเวลานานนะครับผมยืดอายุการใช้งานของ Back Support เข้าไปอีกนะครับตัวของสายปรับกระชับนะครับผมมีทั้งหมดหนึ่งเส้นด้วยกันเวลาที่เราสวมใส่แล้วปุ๊บรู้สึกว่าเฮ้ย Back Support เรามันไม่กระชับนะครับเราสามารถใช้ตัวของสายปรับกระชับเนี่ยในการแปะเพิ่มได้นะครับผม ตัวของสายรัดไหล่นะครับผมก็เป็นตัวของ elastic เหมือนกันนะครับผมเพิ่มในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับเวลาที่เราปรับเนี่ยก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะครับผม หากท่านไหนสนใจนะครับผมสำหรับตัว Back Support ยี่ห้อ Delight รุ่น Economy นะครับสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Ultimate Plus Supply นะครับหรือว่าที่ Website Facebook Line Shopee นะครับผมที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ